มาพี่น้องเลยเนาะ เปลี่ยนอาการพ่อบุญอีก นักกว่าเก่าบัดนี้พี่น้องเลย สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะ ช่องพ่อบุญคือเก่าพี่น้องเลย คำมาวันหนาว ไข่หนาวสั่นบื้นบัดนี้ จอยกับเจ้ากุ้มเฮ็ดและคำแต่บัดเป็นแนวนี้บัดนี้เนาะ กำลังโทรหมอยาวเพิ่นมารับพี่น้องเลยเนาะ นอนนั่น บ้านบ่อยากกวนเพิ่นว่ะ พาวาสนานอนอยู่นอกว่ะ ให้พ่อบุญนอนพักผ่อนอยู่ในว่ะ โทรหาเอ้าพ่อคือโทรหานี่ว่ะอยู่เฮือนอยู่กับว่ะ ข่อยหนาวเพิ่นว่ะคำว่าเมืองมาสั่นบืนบืนอยู่ เป็นได้พ่อ
อืม
หืม
เมื่อย
เมื่อย
หนาวเจ็บหัว
หนาวแล้วก็เจ็บหัว
อืม
อืมเฮ็ดจั่งใดเด้บัดนี้เนาะ กินเบิ่งแว่นนี่คือว่าลูกกินยาอยู่แล้วแบบว่า บ่ได้ไข้เลยบ่
อืม
คือว่าเห็นเพิ่นนอนสอดสอดอยู่อัน มาสิพาวาสนาเขามานอนอยู่ห้องว่าลูก ยันมากวนพ่อบุญเพิ่น พาวาสนาออกไปนอนอยู่นอกแล้วว่าค่ำมาว่าพ่อ ว่าไข้ หนาวสั่นบืน โอ้ยเนาะ จำเป็นนะนักรถพ่อบุญนะ มีแต่คนขับรถบ่เป็น ฐาน บ่ยาวมาพี่น้องเลยเนาะ ยาวกับผู้เพื่อเราสิมาฮอดอยู่บ้านเสาตาผู้ ถ้าเรามาพาไปหาหมอ ฉันบืนบืนไงพี่น้อง ฮ้อนหัวแตกผ่าเบิกชามสองชามผืน ผู้ นี่ยังหนาวอยู่ กอดน้ำฮ้อนพ่อน จอยตุ่ม กอดอยู่บ่ เฮ้ยนะ
อืม
กอดน้ำฮ้อนเอามากอดนะแม่
อืม
นี่นี่กอดแม่นนี่ กอดแม่นเออ ให้มันมีไออุ่นนั่น เฮ้ย กอดไว้กอดไว้
เจ็บหัวนะ
หืม
เจ็บหัว
ฮะจะเฮ็ดอะไรบาดนี่
เจ็บหัวนะ
บีบบดมือหูบาดนี่โอ้ยเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ อืม คิงหอนแต่ว่าไข่นั่นก็ ประมาณสามสามสาม สามสิบเจ็ดพี่น้องเนาะ สามสิบเจ็ดจุดแปดบ่ คิงนี่ฮ้อนฮ้อน เจ็บบ่ ฮะ บีบมันก็เจ็บตืมแล้วอ่ะ <laughs>
อืม
ข้าวก็บ่กิน เมื่อยรถถึงเจ้าเป็น เฮงรถ ยังบ่ได้พรน้องบ่หนาวนะ หึ
อืม
ใครเนี่ยได้กอดน้ำร้อน ไข่ยังเนาะคือว่าหนาว
อืม
กอดแม่นคือบอกฮะ มันร้อนแฮงบ่
อืม
เออ <laughs> น้ำร้อนให้แล้วกอดกอด อาจะเบิ่งเคลียร์แล้วก็ดูมีก็ได้เอา <laughs> โยเนาะว่าหนาวหนาวไปจ่อยจะควมเห็ดได้พี่น้องเอ้ยผ้าห่มนี่ก็ เอามาให้ตุ้มหมดเลย มีแต่ต้มน้ำอุ่นอะไรให้กอดให้น้ำร้อนได้ให้กอด คลินิกเพิ่นก็สิปิดพี่น้องเนาะป้าจ้อยโทรไปถามว่าคลินิกอันบ่อนที่เคยพาไปนั่นก็ เพิ่นสิปิดทุ่มนึงบัดนี้บัด เอาอินไปยังบ่ทันมาบัดนี้ บ่ยาวเพิ่นน่ะ จังได๋สิมาฮอดสักโมงบัดนี้ รถจักรบัด นั่งบ่ได้ หนาวแล้วก็วินหัว ติดบ่เฮ้ยแผ่นขาวๆนะเฮ้ย สิหนาวตื้มจักเนาะ อืม ติดมันมี อันแบบว่ากลิ่นมันหอมเลยนะ อืม ถ่ายคลิปให้พ่อได้ว่าว่าเพิ่นลงพี่น้องเนาะ พี่จอยก็บ่ได้ถ่ายคลิป วาสนามื้อนี้ อืมคิงเห็นไปเพี้ย ผ้านี่จน ผ้านี่ธรรมดามันก็ ฮ้อนแม่นง่ายพี่น้องเอ้ย พื้นบักใหญ่นี่ นี่ อืมคิงเห็นเดี๋ยวพอ รูปน้ำมันยันหนาวบ่ หึ รูปน้ำนี่หนาวแน่นอน หากะไข่บางช่วงห้าโมงพี่น้อง ยาพวกซาร่าพวกพารานี่ บ่ลง หนาวสั่นมันบืน ถึงครึ่งถึงขี้ไข่แดมือเศร้านี่นะปวดกระตุนกระโตปวดกระตุนกระโตอยู่ เห็นเพียเพียเด้
ไข่ ไข่แห้งไงดิ
ห่อนพันผ่านได้ไหมฮะ
คือบ่ไปหาหมอแต่เว้นลูกมันบ่
เอ้าหากะไข่เบิ่งหาโมงนี่ได้
ดิไปหน้ามือเดียวกับไข่ลูกเอ้ย
อืม เจ็บจับลงกว่าห่อนจ้ะ
คือตุ้มผ่าสัน
ตุ่มผ่าได้นะผ่าชงพื้นช้ำพื้น ว่าหนาว
มันไข่หนาวได้เองทีแล้วอีก อ้าวต้องตีเย็นจีจ้ออีกล่ะ
หืม
ตีเย็นแท้ ไข่ขึ้นแห้งไอ้ทีลูกกู
ตีนมันเย็นเนาะ
เออตีเย็นเพราะมันจะว่าว่าหนาว
เบิ่งเบิ่งเอากระตุกน้ำห้อน มาพันไป
เอาน้ำมาเช็ดได้ลูกเอ้ย
เอาน้ำห้อน พรมพรมยัดใส่ผ้าตีนนะ
แต่ตีน แต่ตีนเนาะ
จึงมีไออุ่น
เอาว่า เอาลูกเอา ดิน
ตีนมันเย็นเนาะ
ตีนดินครับ กูว่าอยู่คือว่าพอวาดไม่ได้ไปใช่บ่เหมือนกับเบิ่งน้อยเดียวดอกเบิ่งคือคือเบิ่งเงานอนนะ <laughs> เงานอนนะคนไป
เอาบ่ได้ไปมื้อนี้น่ะหยุด
เอาไป ปลาลุงนี่หนวดไปกินปลาโดจักเมื่อยามใดกูเมื่อมารับว่าโอ้โหอยู่ โอ้
หนาวเพิ่นว่าเฮา
อืม
เฮาน่ะนอนอยู่นอก ก็อีบาดข้างแรกน่ะพาอีบาดเข้ามาในแล้วบัดนี้เฮาว่าไปไปอยู่นอกยันว่าพ่อตัวบ่ได้พักผ่อนพ่อตัวเว้าพ่อตัวสิพักว่ะ
อืม
แล้ววันห้าโมงบัดโทรหาเฮาเอ้าคือโทรหาตัววะ
ดิ
อืมนอนแล้วว่าข่อยหนาวเพิ่นว่า
อืม
สั่นบืนบืนอยู่เอ้า
ไข่หนาวแล้ว
เฮ็ดได้เจ้าอะ
หนาวตีนเย็นจ้อย
มันบ่สิจักเนาะ
อืม
อืม
นอนนำกันเบิดมื้อเลย
<laughs>
พากันนอนอยู่เนาะ
อืม
ตีนมันเย็นดิ
อืมตีนเย็นซะ
ขาอินมาอินกำลังมา
จะได้นอนท้องหมอไปจ้างล็อกดู
ไปเฮือนทำโฮมมายัน
บ่ยาวมาเลยบ่บ่ยาวนะ
จักกำลังมาว่ะ เฮือนทานมันโฮมบัดเราสิปิดทุ่มหนึ่งโทรถามแล้วเมื่อกี้นี้
นี่เด้อเงินค่าส่งทอนพุ่นน่ะเด้อ
พอบุญไข่นะ
ฮะ
เงินทอนค่าส่งพุ่นน่ะเด้อ
ใจละ มามาลงมา
บ่บ่ไป พอบุญไข่นะ
ปะปาไข่ลูกละ
อืม
บ่ไปบ่ไปบ่ไป ไปออกไปออกไป
ไอ้อย่างเห็นไม่ตู้บ่
มาโลดมาโลดมาโลดเข้ามาโลด
มาแล้วเป็นยังดอก
ติดบ่
ว้า
ยันติดบ่
ผู้เราอยู่ผู้ปะเราอยู่ผู้
มาลงมาลงมาแล้วไม่ตู้บ่
<laughs> เห็นได้จ้ะลูกแม่ก็อยู่นี่
เอ้ยเพลงมาเอง
อยู่นำมีตู้แล้วลูกเด้อ
อืม
ติดติ
จิ๊ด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 
ตีนเย็นเนาะโอ้ย
เย็นเย็นแท้
เมื่อยดิ
อืมอืม
ช่างปินแท้
พอบุญไข่ลูกนะอย่าไปใกล้พอบุญลูกเด้อ
แล้วเกาไข่มีแต่น้ำมีแต่ห้อนแล้ว
อืมอืม อืมตีมากินจ้อย ขาได้บางไงลูก
มันคือตุ่มให้เราหลายแท้อะบ่ได้เราห้องนะ
หนาวหนาว
หนาวหนาวแล้วนะ
มึงแน่น้ำห้อนกูให้เรากอดแล้วยังมาหนาวอยู่
<laughs>
เนาะว่ะ
กินยาได้นางกินได้บ่ยาเลย
ยา ยังตอนนี้กินมื้อเว้นมื้อแรงนี่บ่เฮาเอายาให้เราแล้วว่าเรากินแล้วบ่
อืม กินยาหน่อยไปจ้ะ สามเม็ดสองเม็ดถูก
เฮ้ยเจะกินเฮิงปานได้เฮ้ยยานะ ฮะ
หาตื่นแล้วก็
คือคือ
อ้าว
เอามาในนั่งยานั่นนะ
คน เอาให้มันนี่
ยาพาราพาลีนะ
ยาเป็นใหญ่นะกูว่าดีอยู่ได้นางไอ้ข้าถูกเข้าเงากิน
อยู่เส้นหาพามาดิ
มีบ่
ข้าวอยู่ได้ ยาถูกป้าแบ่งให้เนี่ยกูว่าดีอยู่ได้
ลูกก็ได้ เออหากระตื่น
เงาอองเอง <laughs> มานอนง่ายเนาะ งองแงงอยู่ดีเนี่ยยามันเนี่ย
เดี๋ยว
มีตู้ว่าจิโทอยู่กำลังจิโทว่ะโดดกูดีตรองต้อง
เดี๋ยวบอก
อืมแกะลูกนะ
มาแล้วอ่ะ แกให้ไปอ้ายกินเนาะ
น้ำมาเลยค่ะ นี่น้ำเราก็มี
ใส่ อืม แกะแล้ว
กินจังเม็ดนี่นะ
แกะ
กินเม็ดหนึ่งหัน
นั่นเม็ดหนึ่งอ่ะนั่น
ยัง
เนี่ย
สองเม็ดค่ะ
อืม
กินพอมันลงก่อนค่ะ
ให้มันลงก่อนน้ำไข่แห้งพูดเลย เป็นวัดบอกเป็นวัดพอมานะ
อืมอยากเจ็บคอ
อืม
มันเป็นไข้หวัดใหญ่บ่
เนาะ
เออมันเจ็บคอ
ไข่วัดไงเจ็บคอแท้
ปุ๊บเอาขึ้นไปหาแล้วแล้ว
สบายแล้วไปนะ
ใช่หนาวแล้วนะ
มันเนาะน้ำหัวมันนอนเนาะค่ะ
กินกินกินลูกกิน
อ้าว กินยาเอา
เพื่อเพื่อฮอดหมอได้หันแม่ว่าอยู่ตีน
อืม
กินยาก่อนนะ
เย็นครับ บุลูกเบิ่งตีนไปสั่ง
เอาไปสิแจ็คเนาะ
ได้บอก
ไข่กับลูกเบิ่งตีนมาแข้งไงเรา
เฮากะ บัดมึง
มันว่าว่าหนาวหนาวก็ลูกเบิ่งตีนได้ตีนเย็นกันโยมันขึ้นฮอดแข้งตายได้ด้วย
ไผสิจักแนวเฮากะบ่ายเขามาโลดนี่น่ะ
อืม มันโครถสี่สิบพูดเลย
พากันนอนอยู่
สามสิบปลายไข่
บ่สามสิบประมาณสามสิบแปดนี่แหละไข้นะ
พอกูละ พอไข่ไปใกล้มันลูกละพอไข่ไปใกล้พอไว้ มองไปทางเรามันไข่ จะไปใกล้ละ
อืม เฮาเว้าอยู่แต่เว้นผู้แต่กินข้าวถ้าบ่บ่ไหวก็บอกเด้อว่ะ
อ่ะเอาน้องไปอ่ะเอาน้องไปอ่ะ
ไปหาหมอพวกมันยังเว้นยังเบี่ยงว่ะ
อืม
เพิ่นบอกว่าเออพักมึงพักผ่อนก่อนว่ะ
ตะลอง ตะลองเล่าไม่ได้ไปงานบ่ใช่
ไปแล้วเรากำลังมาอยู่
อืมแต่ว่าแล้วบอกว่ายังอยู่บ้านอื่นเพิ่มจะ
อยู่บ้านอื่นพวกเราก็ได้
ฮะ มันทันมาเหาะเนาะ
ยังหนาวอยู่บ่
ใครเนี่ยกันนอนอยู่ถูกนอนอยู่
มันบ่อยากไปแม่มันออกมามันก็ให้
มันเห็นไปตู้เลย เห็นไปตู้เห็นพอมันเลยเนาะ
ฮ้อนบ่บัดนี้
ก็ฮ้อนกับเผยได้ลูกเด้อคำมันฮ้อนแห้งมันเมื่อยแห้งได้ห่ะ
แม่
คำละไข่ที่ได้อีหล่านะคำฮ้อนแห้งแต่ก็ฮ้อนแห้งดืนเพิ่นได้อีหล่า
คันห่อนก็พูแล้วเสืออันเสือจนเปียกพูแล้วคันมันห่อน
อืม อืมคำมันฮ้อนแห้งค่ะ
เออเอาลงลงลงในตู้ลูก
แม่น่ะค่อยฮ้อนเพิ่นว่า ฮ้อนก็ไปนอนอยู่ในห้องแล้วว่าบาดจังบ่กวนว่ะ
อืม
บ่ให้เพิ่นพักผ่อน
เห็นนอนนอนโงดพองว่าเอ้าพออีนางมันไปเฮ็ดทำงานบ่อันนี้นะว่าอยู่ แต่หึงเว้ยคลิปบ่จักท้องเฒ่าบ่จักคลิป
ใช้ลูกใช้
นางคุณทองไปเว้ยอีเมฮะกับที่ชั่วโมงนี่ไอ้เมนเนี่ยสิไปใช่เราบ่ได้ไปเอาเห็นรถจอดจะเลยบ่ไปละรถบ่ไปใกล้พ่อลูก
ท้องไปหน้าบ่
อืมเป็นนะ
ทองไปนา
ไปเอายัง
ไปดิด เงยท้องกินข้าว
ผีบ่าย
ไปรีบ
ไปดิด
กี่ว่ามันตุมันคือว่าผู้ตู้เจ้าเมื่อชงข่อยบ่ว่ะ
บ่ เว้าอยู่หักว่าเมื่อน้ำคุมทองหั่นแหล้วล่ะว่ะ สิเมื่อแฟงเจ้ากับเมื่อน้ำคุมทองนั่นแหล้วล่ะ
อืมเนาะบะ บอกพ่อบุญโน้เช้าไว้แน่เชียว
เออชาวไว้เลย
คำไข่น่ะนักโลดพ่อบุญนะ
โอ้ยคนไข่
แบบเอื้อยพาโลด
แบบเดียวก็อีพาจุ
นอน
ไข่นะ เอาไข่ไข่
ใครแต่ว่าบ่ให้
ไข่เธอบ่ให้คือละไข่คือละเดี๋ยวพ่อแห้งกู อีหล่าเอ้ยอีหล่า จะหายได้อีกละ
ใจอย่าดื้อลูกเด้อ ไปยันไปเล่าเบียนได้เอาอะ
แต่ว่าพวกเรานั่นแหละที่เราผิดเนาะแต่ลองยาวมาไงใครหรอกเราบ่ผิดเนาะ
แล้วปิดทุ่มนึงแล้วยันบ่ทันเพื่อออกทางบ้านเฮานี่ก็โยกเยกโยกเยกนี่ก็เป็นชั่วโมงเลย
แม่นี่แหละอืมแม่นี่แหละ
เราว่าบ่อื่นเช้าเราว่าบอก
ฮะบอกอะไรก็ดิ
ถามมันโทษ
อืม
อันหนาวที่มันสิบ่ทนนำ
อืม บอกว่าหนาว
อย่าไปลูกอย่าไปพ่อไข่เลยลูก
พอไข่ได้ละ
เอาไหมแม่เอาไหม ข้านไป
ไก่มันละไก่มันพอไข่นั่นไข่น้ำมันนี่ไข่น้ำมันนี่ว่า ไปหาออกไปอยู่นอกปะ
ไปอยู่นอกเลยลูกเด้อ
อยู่นอกปะไปบ่ไปสระตีเขาน้องเนาะ ไปน้ำชาคุมเนาะลูกเนาะ ป้าป้าแม่พาไปจ้ะอือป้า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 ลูกเนาะ
เบิ่ง
ติดไข่มันลูกเนาะ ติดไข่พูดอ่ะ
ฮ้อนบ่เฮ้ยบัดนี้เฮ้ย
อ่ะติดไว้ลองนั่ง
ข้อยรู้สึกว่าตีนเจ้า นั่นน่ะได้เฮ้ย
ถามเลยเอาเลย
อืม เพราะ เป็นไง
อืม
หืม ตอบดังๆหน่อยติ
อืม ดาวแล้วให้เลยละ
ใครแน่ล่ะบ่
อืม
เหือเริ่มชืดออกเลย
อืม
อืมนะ ฮ้อน ผู้อยู่น้ำนี่ฮ้อนจนบาเปียกว่าไดพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าหนาวหนาวอยู่ ป้าจอยต้มน้ำฮ้อนมาให้กอดเลยพี่น้องเอ้ย จะคุมเห็ดได้ป้าจอยก็ได้ หมอที่เราเคยซักยาน้ำบ้านเราก็มาบ่ได้เลย อันเพิ่นมาปวดกระตุนกระโตปวดละลายมือเลย เผยบ่ผะ ยังหนาวอยู่ อืมพอเอ้ยบังนี่ เบิ่งค่ะเปียกบ่ เหี่ยมเพี้ยๆพี่น้องไอ้คิง เสียดโตกับเพิ่นเพราะว่าหนาว ไปเมืองลูกกันเด้อ
อืม
เดิมนั่น หยาดแม่กันอยู่บาดนี้เอ้า
เอาไป
เอาเอาหยาดแม่กันได้
เช็ดบาดนี้
เอาไป
เอาหยาดกันแม่กันได้
เอาไปแม่กัน
<laughs>
แม่กันเอาไป เอาวะ
แม่โตอะไรที่
พูดแม่ตัว
สลาบ่
สลัดสลัดเก่งวะ
จะหยาดแม่สลาบ่ลูก
จะจะเก่งบ่สลัดเก่งจะว่าดูบ่
อืม
สลัดเก่งวะ
โอ้เฮ้ยอย่าอย่าใกล้อย่าเข้าใกล้แม่แม่จะท่านเราล้างมือนี่แม่จับหัวพอบุญเหนียวไว้เอาน้องเลย
กินไม่นาน มาลูกหลานมา ลูก
เบิ่งแม่ไปล้างมือกันเบิ่ง
ก็ก็ก็ก่อนดูหลายแม่ แม่กันแม่กันค่ะ
ฮะ
คุ้มมาแม่กัน เพิ่นเอ๊ะมันเป็นให้
เอ้ยแม่ตู้มาเอาหล่าบ่ลูกบ่
เออจ้ะ คือมาละจ้ะหาหาฉันได้กูเอาอยู่แม่ให้แม่มัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอเคโอเคเดี๋ยวเบิ่งแม่ไปล้างมือก่อน
เอาไปไปล้างมือก่อนล่ะนำ
ไปล้างมือดิ ไผ
ใครก็ว่าแม่ก่อนใครก็ว่าแม่กันได้ตาใจเอ๊ะได้บาปลายกูเนี่ย จากพุ่งก็ว่าแม่กันพุ่งก็แม่กัน
อืม ไผไผชื่อถอดกล้วยมา
อาจิตมาชง
ฮะ
เอาให้สุด
อาจิตมาหาขาย
หน้ากายก็มาสั่งมา
ทางเราเราก็มาให้เหรอ
อืม
เราอยู่เป็นพวง เป็นกล้วยทอดมันหนัง
เออ อืมใช้ลูกใช้ ใช้อืม
แม่กันคนนั้นก็แม่กัน
เออนี่ได้แม่หล่านี่นะแม่หล่านี่
แม่ลาแล้วอะไรน่ะ แม่ตู้
แม่อีหล่าอะไรอันนี้แม่ตู้ลูก
แม่ตู้นี่เนาะบายดี
แม่กันเดินเด้อแม่
ค่ะ สบายดีได้ไหม
ทุจ้าก่อนทุจ้าช่องพ่อบุญได้ไหม
สบายดีเด้อ อืมเอ
จ้า
อ
โอ้ โดยดกโดย
แม่กันเดินเด้อ
โอเคสะเนาะพี่น้องเอ้ยพี่จ้อยก็ จบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะ
แม่น้ำกัน
แม่กัน
เดี๋ยวถ่าเอาอินมารับก่อนพี่น้องมารับพาไปหาหมอก่อน รอก่อนพี่น้องเอ้ย
ไม่ตู้กันค่ะนะ
โอเคเนาะไปแล้วกล่าวคำว่าสบายด
ไม่ตู้กันค่ะ อืมี แม่กันไม่